สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะพบกันวันหนาวหนาวนะ กลางคืนก็หนาวกลางวันก็หนาวแต่อากาศอุ่นขึ้น ในช่วงที่มีแดดนะฮะ อ่ะคลิปนี้ ใกล้ใกล้วันหวยออกแล้วสิบเอ็ด สิบสอง วันนี้สิบสองแล้วนะ อ่าเราจะมาดู สูตรสองมุมนะมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะจะเข้ามุมไหน นะสูตรนี้เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วเรียกชื่อมันว่าสูตรสองมุมก็กันนะ เดี๋ยวหกงวดมันเข้านะ งวดที่แล้วเข้า ทั้งบนทั้งล่างนะ อ่ะตามชมไม่เสียเวลาเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ปรับกล้องนะ หมุนลงหมุนลงหมุนลง หมุนลงเสร็จก็หันเข้าสู่ จอนะ ขึ้นฟ้าไปเลย อ่ะพอมองเห็นนะ เกียรก็กำลังพอดี ตามปลายปากกานะครับผม สิบเจ็ดศูนย์หนึ่งหกเก้านะสูตรสองมุมมุมแดง วี เอส น้ำเงินนะ นี่มุมแดงกับมุมน้ำเงิน ผมจะเขียนเลขสองมุมนะจากใช้หลักหน่วยนี่ ทำนะ หลักหน่วยหนึ่งสี่ห้าเดี๋ยวทวนให้สักสามงวดนะ แล้วก็มาเจ็ดศูนย์หก หรือจะไล่จากงวดนี้ไปก่อนนะเจ็ดศูนย์หกจะไปออกงวดอะไร อ่าไม่อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่อง กดข้ามนะ เอามุมแดงกันก่อนนะ สีแดงหกนะอ่ามาตรงนี้นะมุมแดง เราเขียนตัวเลขลงไปหกเจ็ด ต่อไปมุมน้ำเงินนะไล่มาทางนี้เลยมาเขียนไว้ตรงนี้แปดเก้า มุมแดงฮะศูนย์หนึ่ง มุมน้ำเงินนะสองสาม มุมแดงนะสี่ห้า มุมน้ำเงินนะหกเจ็ด อ่ามุมแดงอยู่ฝั่งนี้มุมน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ เลขทั้งหกตัวแต่ละมุมนี่มานะ แต่ว่ามุมไหนจะเข้าเท่านั้นเองนะ นี่นะ เสร็จแล้ว เราลอง นำหน่วยบวกหกลองดูนะเจ็ดบวกหก เจ็ดศูนย์หกบวกด้วยหกนะ เราจะมาร์กไว้นะหกบวกหกเจ็ดมาก่อนนะ นี่หกเจ็ดมาก่อนจับไว้เลยนะหกกับเจ็ดจะต้องมาก่อน หกเจ็ดมานะมีทั้งสองมุมนะหกเจ็ดมา อ่าเสร็จแล้ว ถ้าหกเจ็ดมา เดี๋ยวขยายให้ดีกว่าเดี๋ยวมองไม่เห็น หกเจ็ดมาแล้ว หกบวก หกเป็นสิบสองนะสองสามจะมานะอ่ามุมนี้สองสามนะ สองบวกหกเป็นแปดนะแปดเก้ามานะ ทางนี้ไม่มีสองสามแปดเก้ามา อ่ะมีตัวเลขที่จะมานะมุมนี้มากกว่านะ นี่จะออกตัวไหนอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ อ่างวดที่แล้ว ออกมุมแดงมุมน้ำเงินนะงวดที่แล้ว เดี๋ยวทำงวดที่แล้วเทียบให้ดูก่อนนะถึงจะคุยกับงวดนี้ หลักหน่วยทำนะห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก อ่าเรามาดูตัวเลขกันนะ เอา สีแดงไปอยู่สีน้ำเงิน เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ เออมันมายังได้ยังไงนะห้าหก อ่า ทั้งแดงทั้งน้ำเงิน มันออกมุมไหนนะ คู่หาน้ำเงินนะอ้าวเรามาดูนะงวดที่แล้ว มุมน้ำเงินก็ออกนะ เนี่ยเราดูตัวเลขจับนะแปดหนึ่งหก นี่นะนี่นะจับได้หนึ่งแปดกับหนึ่งหก แล้วก็เจ็ดสองห้านะนี่แต่ว่าเราดูตัวที่มันออกนะออกล่างนะ ถูกเข้ามานะล่าง อ่ะวันนี้ ฝ่ายมุมแดงนะ ออกอีก ออกบนเลยนะตรงนี้ นะนี่นี่นี่ ศูนย์หกนะ เห็นไหม ห้าศูนย์สาม สี่เก้าหกนะมันมีเก้าหกกับศูนย์หกนะ นี่เก้าหกศูนย์หก เก้าหกศูนย์หก ตรงที่มันเข้านะนี่ เข้าศูนย์หก ไฟที่แล้ว เสมอกันนะ ทั้งมุมแดงมุมน้ำเงินนะ มุมหนึ่งเข้าบนมุมหนึ่งเข้าล่างนะอ่า ถือว่าใช้ได้ไปตามระเบียบ อ่าเรามาดูว่าไอ้ไอ้สองห้าจะออกได้ไหมนะจะออกเก้าห้าไหม อ่ามุมแดงมุมแดง สองสาม มุมน้ำเงินนะสี่ห้า หกเจ็ด มุมน้ำเงินนะแปดเก้า นี่พอทำมาถึงตรงนี้มันเริ่มเข้าตั้งแต่ ยังไม่เอาตัวที่สามนะศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองสาม เราจะสังเกตเห็นว่า ออกมุมนี้นะมุมน้ำเงินนะ นี่เก้าเก้าห้านะ ถ้าเอาหมดก็เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ไปแปดสี่แปดห้านะ เออแก้ไม่ยากนะศูนย์กับแปดเอ้า ไม่เข้าจออีก มัวแต่เขียนนะ ได้ออกเก้าห้านะ เรามาดูหนึ่งสี่ห้า ออกห้าสองไหมนะ ห้าหก มุมแดงนะ เจ็ดแปด เก้าศูนย์ไล่ไปเลยนะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก นี่ ฮะ เข้ามุมน้ำเงินเหมือนกันนะ เห็นไหมห้าสองเนี่ยเห็นไหม ห้าสองเนี่ย ห้าหนึ่งห้าสองนะจับมาซะอย่างนี้นะฮะ เลขล่างออกสองสองนะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่งหกสอง เข้าที่ห้าสองนะ ตัวล่างไปกินที่สองสองตัวนี้นะฮะ อ่าเหมือนกัน เข้าไหมเออนี่เข้าอ่ะ ห้าสองสองสองห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสอง ล่างสองสองกินตัวนี้นะฮะ อ่าเรามาดูวันนี้ กินล่างกินบนไหมนะ คาดการว่าถ้าเข้านะ ขอมุมน้ำเงินกันแล้วกันนะ มุมน้ำเงินนะหกเจ็ด สองสามแล้วก็แปดเก้านะ คาดว่าตัวเลขน่าจะมาที่ เก้าสองเจ็ด เจ็ดสองเก้า เก้าสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แล้วก็สามเก้าเจ็ดนะฮะ อ่ะถ้าหลัก สองตัวเก้าเนี่ยเอาหางมาเนี่ยนะฮะ เห็นไหม สามตัวก็ เอาใส่กันอย่างนี้เลย เลขล่างนะถ้าตัวล่างมานะมาสองล่างนะ หกสอง เจ็ดสอง แปดสองเก้าสอง อ่ากลุ่มนี้เป็นชุดล่างนะ สำหรับชุดนี้เป็นชุดบนนะอ่าบนเขียนลงตรงนี้นะบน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  เขียนบนให้หน่อยบน จับมุมน้ำเงินหมดนะ บนนะเก้าเจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ด แล้วก็สามเก้า นี่นะ สามเก้าเก้าสาม เจ็ดสามเก้ามีไหม มีนะนี่ เก้าสามเจ็ดมีนะสามเก้าเจ็ดมีนะ อ่าหลักร้อยก็จับ เอาพวกนี้แหละอย่าลืมแปดด้วยนะ สองเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ดนะ แล้วก็หกเก้าเจ็ดอีกตัวนะ นี่ตัวเด่นของมันนะ ก็สูตรนี้แหละ อ๋อไม่เข้าจออีกอ่า สูตรนี้แหละนะ ทำให้เลขเก้าเจ็ดเกิดดังขึ้นมานะ ก็รู้สึกว่าได้ลอตเตอรี่มาเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาให้ชม ลอตเตอรี่จะมีไหม ลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้แต่ว่ามันถูกรางวัลใหญ่ๆได้นะ อ่ะไปหยิบมาแล้วนะฮะ สามหกสามหกเก้าเจ็ดนะนี่ ออกมาตามนี้แล้วได้รางวัลที่หนึ่งเลย นะฮะ หกเก้าเจ็ด อ่ะเอาเวลาพาจากเท่านี้นะสิบสี่นาที เยอะเกินไป ไปแล้ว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 